สวัสดีค่ะ Hello and welcome to You Too Can Learn Thai. I'm your host, Nan. Since episode one hundred fifty-one, we have done many listening comprehension practices. To help you review and test your knowledge, I'm offering uninterrupted listening exercises grouped by theme. In these special episodes, you will hear the content without interruption. Some practices, such as this one, are available to the public, but many are exclusive to our premium members, so don't forget to subscribe. Today, let's review episode one hundred seventy-six to one hundred eighty, focusing on cultural differences. Here is the gist of it. There are a few cultural and societal differences between Thailand and other places. For example, in Thailand, it's common to separate shoes for indoor and outdoor use. Thailand is also known for its numerous motorcycles, which are particularly popular for short trips. In some Thai subdivisions, residents sell various items from their homes. When it comes to dining, Thais typically use a spoon and fork, but chopsticks are used for noodles. Unlike countries where tap water is generally safe to drink, many Thais prefer bottled water, use vending machine refills, or install water filters at home. Since you heard this in Thai before, let's start at the natural speed. คนไทยส่วนใหญ่จะแยกรองเท้าที่ใส่ในบ้านกับรองเท้าที่ใส่นอกบ้านค่ะ เวลากลับบ้าน เราจะถอดรองเท้าไว้นอกบ้าน แล้วพอเข้าบ้านก็จะใส่รองเท้าในบ้าน หรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจะไม่ใส่รองเท้านอกบ้านเข้ามาในบ้านค่ะ ในประเทศไทยมีรถเยอะ แต่มอเตอร์ไซค์ก็เยอะเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ ช่วยให้เดินทางไปที่ใกล้ๆได้สะดวก และมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมันไม่เยอะ ก็จะประหยัดค่าน้ำมันได้มากกว่าการขับรถค่ะ ในประเทศไทย บางหมู่บ้านอนุญาตให้ลูกบ้านขายของที่บ้านได้ค่ะ บางคนก็ทำอาหารง่ายๆขายที่หน้าบ้าน เช่นทำแซนด์วิช หรือหมูปิ้งขายในตอนเช้า บางคนก็ขายของใช้ในบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่นยาสีฟันหรือผงซักฟอกค่ะ ปกติคนไทยจะใช้ช้อนส้อมเวลาทานอาหารค่ะ เนื่องจากคนส่วนใหญ่ถนัดขวา ช้อนก็จะอยู่ในมือขวา ส้อมจะอยู่ในมือซ้าย ใช้ส้อมดันอาหาร แล้วใช้ช้อนตักอาหารเข้าปาก แต่เวลาทานก๋วยเตี๋ยว เราจะใช้ตะเกียบกับช้อนค่ะ เท่าที่แนนรู้ที่อังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่น เราสามารถดื่มน้ำก๊อกได้ แต่ที่ไทยเราไม่ดื่มน้ำก๊อกนะคะ บางคนก็จะซื้อน้ำขวดจากซูเปอร์มาร์เก็ต บางคนก็เอาถังน้ำไปเติมน้ำจากตู้ขายน้ำ หรือบางคนก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำในบ้านค่ะ Now let's try it at a slower pace. Feel free to repeat after me to practice your pronunciation, or check the transcript in the episode description or in our Google Doc. All links are available on our website, w w w dot you two can learn thai dot com. คนไทยส่วนใหญ่จะแยกรองเท้าที่ใส่ในบ้านกับรองเท้าที่ใส่นอกบ้านค่ะ เวลากลับบ้าน เราจะถอดรองเท้าไว้นอกบ้าน แล้วพอเข้าบ้าน ก็จะใส่รองเท้าในบ้าน หรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจะไม่ใส่รองเท้านอกบ้าน เข้ามาในบ้านค่ะ ในประเทศไทยมีรถเยอะ แต่มอเตอร์ไซค์ก็เยอะเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ ช่วยให้เดินทางไปที่ใกล้ๆได้สะดวก และมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมันไม่เยอะ ก็จะประหยัดค่าน้ำมันได้มากกว่าการขับรถค่ะ ในประเทศไทย บางหมู่บ้าน อนุญาตให้ลูกบ้านขายของที่บ้านได้ค่ะ บางคนก็ทำอาหารง่ายๆ ขายที่หน้าบ้าน เช่น ทำแซนด์วิช หรือหมูปิ้งขายในตอนเช้า บางคนก็ขายของใช้ในบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ยาสีฟัน หรือผงซักฟอกค่ะ ปกติคนไทยจะใช้ช้อนส้อมเวลาทานอาหารค่ะ เนื่องจากคนส่วนใหญ่ถนัดขวา ช้อนก็จะอยู่ในมือขวา ส้อมจะอยู่ในมือซ้าย ใช้ส้อมดันอาหาร แล้วใช้ช้อนตักอาหารเข้าปาก แต่เวลาทานก๋วยเตี๋ยว เราจะใช้ตะเกียบกับช้อนค่ะ เท่าที่แนนรู้ ที่อังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่น เราสามารถดื่มน้ำก๊อกได้ แต่ที่ไทย เราไม่ดื่มน้ำก๊อกนะคะ บางคนก็จะซื้อน้ำขวดจากซุปเปอร์มาร์เก็ต บางคนก็เอาถังน้ำไปเติมน้ำจากตู้ขายน้ำ หรือบางคนก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำในบ้านค่ะ
Do you like this podcast so far? Get even more materials without advertisement by becoming a premium member. You can subscribe on Anchor, which is directly linked to Spotify in more than thirty countries. And if it doesn't work, don't worry, we are on Patreon as well. We also have tutorials on how to add exclusive episodes to Apple Podcasts and other platforms. All the links are in the episode description. Can't wait to see you there!
Thank you for listening. If you want, feel free to go back and listen to each individual episode where I provide detailed explanations of the vocabulary and structure. Until next time, สวัสดีค่ะ.